บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสถาบันสุริยันจันทราและสำนักถังต่อสู้อีกครั้ง สิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหวังชิวเอ๋อสิ่งที่สำคัญคือสถาบัน เพื่อช่วยให้นิกายถังของพวกเขามีชื่อเสียง ผู้เฒ่าเสวียนได้อนุมัติเป็นพิเศษให้พวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้ในนามของนิกายของเขา และเกียรติยศที่สื่อไหลเคอสืบทอดมานับพันปีก็ตกอยู่กับหวังชิวเอ๋อและคนอื่นๆหากพวกเขาเจอกับทีมสื่อไหลเคอในเกมพวกเขาจะเผชิญหน้าอย่างไร หากพวกเขากำจัดด้วยมือของพวกเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะเอาชนะมันได้ นี่คือรอบแบ่งกลุ่มและเราอยู่กลุ่มเดียวกับโรงเรียนสื่อไหลเคอนี่เป็นเพียงข่าวร้าย เจียงหนานหนานก้มหัวลงแล้วพูดด้วยตาสีแดงวันนี้ฉันจับสลากฉันไม่ได้คาดหวัง ฉันไม่คาดหวังว่าฉันจะฉลาดขนาดนี้ฉันขอโทษอีเห้ามันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด หลังจากตกใจสั้นๆหัวอีเห้าก็สงบลงอย่างรวดเร็วรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา และเขาพูดว่าพี่สาวคนที่สี่คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณจับสลากให้เราแล้วเกิดอะไรขึ้นฉันอาจจะจับได้แย่กว่าคุณ เจียงหนานหนานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าอีเห้า คุณไม่ต้องปลอบฉันหรอก หัวอีเห้าส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันไม่ได้ปลอบใจคุณหรอกฉันคิดว่าอย่างนั้นจริงๆคิดดูสิเราอยู่กลุ่มเดียวกับทีมสื่อไหลเคอร์ ดังนั้นหากเราสู้กับพวกเขาเพื่อให้ผ่านเข้ารอบได้ ตามกฎของเกมแล้วเราจะไม่เจอมันอีกแน่นอนก่อนรอบชิงชนะเลิศนี่เป็นสถานการณ์ที่ดีไม่ใช่หรือ สวีซานสือพูดอย่างไร้คำพูดน้องชายคุณได้ยินชัดเจนไหม เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทีมสุริยันจันทราและเราจะพบพวกเขาในรอบแรก หัวอีเห้ายิ้มอย่างสงบและพูดว่าแค่กำจัดมันออกไป คำง่ายๆห้าคำนี้ทำให้อีกสามคนในห้องตกตะลึงทันที ดวงตาสีแดงของเจียงหนานหนานค่อยๆกลายเป็นแววตาแห่งความมุ่งมั่น หวังตงเอ๋อรีตาลงเล็กน้อยและพูดอย่างใจเย็นแค่นั้นแหละฆ่าพวกมันซะ ทีมสื่อไหลเคอเคลียร์ทางแล้วการพบพวกเขาในรอบแรกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแค่ทำให้พวกเขาพิการ สวีซานสื่อยกนิ้วให้หัวอีเห้าแล้วพูดว่าน้องชายคุณมันครอบงำ หัวอีเห้ายิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไรอีก ใช่แค่ทำให้มันบาดเจ็บคุณกลัวทีมสุริยันจันทราจริงๆเหรอ สาเหตุที่ยอมรับความพ่ายแพ้ในรอบที่แล้วเกิดจากการละทิ้งกลยุทธ์ แต่คราวนี้พวกเขาต้องต่อสู้ ในกรณีนี้เรามาสู้กันนิกายถังยังกลัวพวกเขาอยู่หรือเปล่า พี่ชายคนที่สามได้โปรดเรียกทุกคนมาที่นี่ เกมจะเริ่มในวันพรุ่งนี้มาหารือเกี่ยวกับยุทธวิธีกับศัตรู เอาล่ะสวีซานสือหันหลังกลับทันทีและออกไปโดยไม่ลังเลใจ ในช่วงเวลาสั้นๆเขาเรียกเหอชัยโถเซียวเซียวนาน่าและแม้แต่หนานชิวชิวจิงจื่อหยานและจี้จื่อเฉิน โชคดีที่ห้องถูกเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นและไม่รู้สึกแออัด ฮัวอีเฮาพูดอย่างเคร่งขรึมพรุ่งนี้เราจะเจอศัตรูตัวฉกาจ ต้องจัดยุทธวิธีศึกนี้เราทำได้แค่ชนะไม่แพ้และเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทำร้ายคู่ต่อสู้ และช่วยให้ทีมสื่อไหลเคอร์บุกไปก่อน สิ่งที่ฉันอยากจะพูดคือทุกคนไม่ควรบอกพี่ชาย เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับทีมสุริยันจันทราที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เขากังวลตามสภาพร่างกายในปัจจุบันของเขาอย่างน้อยจนกว่าเราจะเข้าไป สามารถแข่งขันได้อีกครั้งจนเข้ารอบแปดอันดับแรกความกังวลมากเกินไปจะส่งผลต่อการฟื้นตัวของเขา ทุกคนพยักหน้าและเห็นด้วยกับความคิดเห็นของฮัวอีเฮา ฮัวอีเฮากล่าวต่อว่าในรอบน็อกเอาท์ส่วนบุคคลเรามีเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือการลดความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ให้มากที่สุด เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังของเราเราจึงไม่จำเป็นต้องหยุดอะไรไว้ แต่เราต้องใส่ใจกับสมมติฐานด้วยเราต้องมั่นใจในความปลอดภัยของเราเอง เรามีแค่เจ็ดคนเท่านั้นและเราไม่มีตัวสำรองเลยเมื่อเราเสียคนไป แม้ว่าเราจะเอาชนะพวกเขาในรอบนี้ก็ตามมันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเราในอนาคต หนานชิวชิวทำหน้าบูดบึ้งและพูดว่าคงจะดีมากถ้าฉันยังสามารถแข่งขันได้ ฮัวอีเฮาพูดด้วยความโกรธจะพูดถึงเรื่องไร้ประโยชน์เหล่านี้ไปเพื่ออะไร คุณหนานชิวชิวโกรธเมื่อเห็นเขา แม้ว่าเธอจะหลีกเลี่ยงการลงโทษของแม่ด้วยการเข้าร่วมสำนักถัง แต่เธอก็ไม่มีความประทับใจที่ดีต่อฮัวอีเฮาเลย ฮัวอีเฮาเพิกเฉยต่อเธอและกล่าวว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายต้องเป็นการแข่งขันแบบทีม แต่วิธีทำให้ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้อ่อนแอลง ในการแข่งขันแบบน็อกเอาท์รายบุคคลก็มีความสำคัญไม่แพ้กันสำหรับเรา คุณต้องใส่ใจกับลำดับการปรากฏตัว ฉันจะเป็นคนแรกเจียงหนานหนานพูดโดยไม่ลังเลเธอเป็นคนจับที่ยากลำบากนี้ และโทษตัวเองอย่างมากเขาดูสวีซานสือในรอบที่แล้ว ดังนั้นจึงใครๆก็สามารถจินตนาการถึงความผิดของเขาได้ในเวลานี้ ไม่พี่หนานหนานคุณลืมสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้แล้วหรือยัง ถ้าเรามีการต่อสู้แบบตัวต่อกับทีมสุริยันจันทราฉันจะเป็นคนแรกที่จะต่อสู้หวังตงเอ๋อพูดโดยไม่ลังเล เจียงหนานหนานขมวดคิ้วและพูดว่าตงเอ๋อนี่ไม่ใช่เวลาที่หุนหันพลันแล่น คุณมีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่าและควรเล่นในภายหลัง การเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวจะทำให้คุณต้องเสียแรงมากเกินไป เมื่อพูดถึงการแข่งขันแบบทีมเราต้องไว้วางใจคุณและอีเห้าทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ หวังตงเอ๋อกล่าวว่าพี่สาวคนที่สี่ฟังฉันก่อนฉันต้องการที่จะเป็นคนแรกที่ปรากฏตัว และฉันก็ไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากอารมณ์อย่างแน่นอน แกนกลางของทีมสุริยันจันทราคือไม่ต้องสงสัยพี่น้องหงเฉิน ในความคิดเห็นของฉันแม้ว่าความแข็งแกร่งของเมิ่งหงเฉินจะแข็งแกร่งขึ้น แต่พิษในเมิ่งหงเฉินนั้นยากกว่าที่จะรับมือ หากคุณถูกปนเปื้อนด้วยพิษของคังคกพลังวิญญาณของคุณจะถูกใช้ไปอย่างมาก เมื่อพลังวิญญาณของคุณไม่สามารถสนับสนุนมันได้จะตกอยู่ในอาการโคม่าทันที ผู้อาวุโสไต้เย่เหิงมีพลังมากจนเขาพ่ายแพ้เมื่อเผชิญหน้ากับเธอ เมื่อเมืองหงเฉินปรากฏตัวครั้งแรกใครในพวกคุณที่จะเอาชนะเธอได้ มีเพียงอีเฮาเท่านั้นที่สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามอีเฮาเป็นปรมาจารย์วิญญาณผู้ควบคุมหลักของเรา และท้ายที่สุดแล้วสภาพร่างกายของเขาไม่ได้ทำให้เขาเหนื่อยเกินไป และเราต้องพึ่งพาเขาในการแข่งขันแบบทีมที่กำหนดผลลัพธ์ ในกรณีนี้ไม่มีใครดีกว่าฉัน หนานชิวชิวถามอย่างกล่าวหาว่าทำไมเป็นเช่นนั้น หวังตงเอ๋ยยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเพราะไฟอันสดใสของฉันได้ยับยั้งพิษคังคกของเธอ และในเวลาเดียวกันเพราะเธอมีอารมณ์พิเศษบางอย่างในใจฉัน ฉันไม่ต้องการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเธอแต่อย่างน้อยเมื่อเธอเผชิญหน้ากับฉัน เธอจะไม่โจมตีโดยตรงนี้จะทำให้ฉันมีโอกาสชนะ ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้คุณมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกด้วย ดวงตาของหนานชิวชิวเบิกกว้างและเธอก็พูดว่าเธอเธอชอบคุณเหรอคุณไร้ยางอายมาก สวีซานสือตบหน้าผากของเขาแล้วพูดว่าชิวชิวตันกะของคุณแข็งแกร่งมาก การชอบหวังตรงนั้นไร้ยางอายแล้วคุณชอบเขาไหม หนานชิวชิวหน้าแดงและหันหลังกลับด้วยท่าทางน่ารัก ฉันจะไม่คุยกับคุณ แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะค่อนข้างเอาแต่ใจแต่เธอก็มีบุคลิกที่ตรงไปตรงมา และจะพูดอะไรก็ตามที่เธอต้องการในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้ค่อยๆรวมเข้ากับนิกายถัง ฮัวอีเฮารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องยืนหยัดในเวลานี้ เขารู้จักหวังตงเอ๋อเป็นอย่างดีและเขาเข้าใจดีว่าหวังตงเอ๋อพูดสิ่งนี้เพียงเพื่อจะเป็นคนแรก ที่ปรากฏตัวและรับแรงกดดันมากขึ้นใครจะกล้าพูดว่าเมืองหงเฉินจะเป็นคนแรกที่ปรากฏตัว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่ใช่คนแรกที่ปรากฏตัว หวังตงเอ๋อจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนอื่นๆแม้กระทั่งเซี่ยวหงเฉิน ทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูเก่าและไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะจัดยุทธวิธีอะไรพวกเขาก็จะไม่แปลกใจ เอาละตงเอ๋อจะปรากฏตัวก่อนฮัวอีเฮาตัดสินใจ แม้ว่าในเวลานี้เขาจะยึดที่วางแขนของเก้าอี้ด้วยมือขวาแต่เขาก็ยังคงตัดสินใจเช่นนี้ ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันและเขาไม่สามารถปล่อยให้เธอซ่อนตัวอยู่ข้างหลังได้ เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับหวังตงเอ๋อ อย่างไรก็ตามในการแข่งขันครั้งนี้พี่ใหญ่ได้มอบคำสั่งให้ฉันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหวังตงหรือใครก็ตามพวกเขาจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของฉันในระหว่างการแข่งขัน ใครก็ตามที่ฉันบอกว่าจะไปเขาจะไปใครก็ตามที่ถูกขอออกจะต้องลงจากเวทีเพื่อชัยชนะครั้งสุดท้าย หากใครไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของฉันในระหว่างการแข่งขัน พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปเช่นเดียวกับตงเอ๋อและนาน่า หวังว่าคุณจะเข้าใจความพยายามอันอุตสาหะของฉัน เมื่อพูดถึงการแข่งขันฉันมีเพียงเสียงเดียวเท่านั้น คำพูดของหัวอีเห้าในเวลานี้สงบมาก แต่พวกเขาก็ระเบิดออกมาด้วยความสง่างามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และดวงตาของเขาก็สง่างามมากจนแม้แต่เหอชัยโถและสวีซานสือที่อายุมากที่สุดก็ยังต้องตกใจเมื่อเห็นมัน อารมณ์ที่แสดงออกโดยหัวอีเห้าในขณะนี้ทำให้แม้แต่พวกเขาก็ตกใจ เหอชัยโถเป็นคนแรกที่สนับสนุนโดยกล่าวว่าฉันเห็นด้วยจริงๆมีเพียงเสียงเดียวในเกม และฉันเชื่อว่าอีเห้าสามารถออกคำสั่งได้ดีที่สุด ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันสวีสารสือพูดโดยไม่ลังเลเราทุกคนเป็นพี่น้องกันแต่เราก็เป็นทีมกันในเวลานี้ หากไม่รวมตัวกันเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู คุณจะแพ้ไปกว่าครึ่งการต่อสู้ คนอื่นย่อมไม่คัดค้านโดยธรรมชาติ ในที่สุดดวงตาของหัวอีเห้าก็จ้องมองไปที่ใบหน้าที่สวยงามของหวังตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อมองไปที่ดวงตาที่ลุกเป็นไฟของเขา จากนั้นมองไปที่แขนซ้ายและแขนขาที่เคลื่อนไหวไม่ได้ของเขา และพยักหน้าทันทีโดยไม่ลังเลเธอรู้ดีว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอเพราะความดื้อรั้นของเธอ อีเห้าคงจะทำอะไรบ้าๆลงไปแน่นอนเขากลายเป็นเช่นนี้เพื่อตัวเธอเอง หวังตงเอ๋อจะทนปล่อยให้เขาได้รับบาดเจ็บอีกสักหน่อยเพื่อเธอได้อย่างไร ในตอนเช้าอากาศเย็นพัดผ่านหมิงตูภายใต้ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นทำให้เกิดความหนาวเย็น ตอนนี้เป็นฤดูกาลที่สะดวกสบายที่สุดในหมิงตูวันนี้อากาศดีเป็นพิเศษท้องฟ้าสูงและลมแจ่มใส เป็นเรื่องน่ายินดีมากที่ได้เดินไปตามถนนของหมิงตูซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีนำทางจิตวิญญาณอากาศเย็นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าหมิงตูจะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองไม่รู้จบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นถนนส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่พลุกพล่าน ในที่สุดการแข่งขันก็เข้าสู่รอบราวโรบินแล้ว สถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ค่อนข้างวุ่นวายเนื่องจากมีทีมเข้าร่วมจำนวนมากได้สิ้นสุดลงแล้ว ในการแข่งขันแบบพบกันหมดบทสนทนาที่เข้มข้นก็จะเริ่มเกิดขึ้นเช่นกัน ในตอนเช้าผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันที่บริเวณรอบนอกของสถานที่จัดการแข่งขัน เพื่อรอการเริ่มต้นของการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นในวันนี้ กฎกติกาของการแข่งขันแบบพบกันหมดนั้นเห็นได้ชัดว่าไม่ตรงไปตรงมา เหมือนกับผลการแข่งขันรอบน็อกเอาท์ครั้งก่อนทีมทั้งหมด สามสิบสอง ทีมที่เข้าสู่ราวโรบินจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มมี แปด ทีมที่แข่งขันกันในรอบเดียวกล่าวอีกในหนึ่ง แต่ละทีมจะต้องเล่นหนึ่งเกมกับอีกเจ็ดทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มทีมสองกลุ่มจะเล่นกลุ่มละสี่เกมในแต่ละวัน และในวันถัดไปอีกสองกลุ่มจะเล่นกลุ่มละสี่เกมในช่วงเช้าและบ่าย กลุ่มโรบินทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณสิบสี่วันสองทีมอันดับต้นๆในแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในรอบชิงชนะเลิศแปดคนจะผ่านเข้ารอบสี่ สี่คนจะผ่านเข้ารอบสอง และรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในสามรอบเพื่อตัดสินผู้ชนะคนสุดท้าย สถาบันสื่อไหลเคอร์และสถาบันสุริยันจันทราต่างก็อยู่ในกลุ่มแรก อีกห้าทีมสามารถโดดเด่นจากรอบน็อกเอาท์ และโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแข่งขันด้วย นี่คือกลุ่มแห่งความตายอย่างแท้จริงนอกจากนี้รอบแรกของโรบินรอบจะจัดขึ้นในวันนี้ และมันจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างนิกายถังและสถาบันสุริยันจันทราเหมือนกับการชนกันของดาวเคราะห์ ดวงไม่ดีพี่ชายเมืองหงเฉินและเซี่ยวหงเฉินเดินเคียงข้างกันมุ่งหน้าตรงไปยังพื้นที่การแข่งขันในเขตชานเมือง ทำไมมันไม่ดี ฉันคิดว่ามันดี มีเพียงนิกายถังและสถาบันสื่อไหลเคอร์เพียงสองทีมเท่านั้น ที่สามารถเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนี่ไม่ใช่เรื่องดีเหรอเซี่ยวหงเฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจ เมืองหงเฉินกลอกตาแล้วพูดว่านี่คือสิ่งที่คุณคิดแต่คนอื่นไม่คิดอย่างนั้น คุณคิดว่านิกายถังจะยอมจำนนในวันนี้หรือไม่ เซี่ยวหงเฉินกล่าวด้วยความประหลาดใจทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเขายอมรับความพ่ายแพ้ในรอบที่แล้วไม่ใช่หรือ ทางเลือกที่ฉลาดที่สุดคือยอมรับความพ่ายแพ้ในรอบนี้ต่อไปแม้ว่าทีมอื่นจะไม่อ่อนแอ แต่พวกเขาอาจยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเรา คงจะดีไม่น้อยหากได้เข้ารวมกับเราในรอบแปดอันดับแรกและในที่สุดก็ได้พบกันในรอบชิงชนะเลิศ แน่นอนว่าเพียงแค่พวกเขาหรือเราสามารถเอาชนะลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ นิกายดั้งเดิมซ่อนตัวอยู่ตรงกลาง เมืองหงเฉินเหลือบมองพี่ชายของเขาอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าพี่ชายโปรดอดทนหน่อยนะ คนเหล่านั้นจากนิกายถังล้วนมาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ถ้าเป็นคุณคุณอยากจะออกไปกับศัตรูหรือไปกับศัตรู ฉันเดาว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะเราไม่ได้ แต่พวกเขาก็จะใช้กำลังของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีมสถาบันสื่อไหลเคอร์จะไม่มีปัญหาสถาบันสื่อไหลเคอร์ยังอ่อนแอกว่านิกายถังมาก ยอมรับความพ่ายแพ้ดวงตาของเซี่ยวหงเฉินเบิกกว้างทันทีน้องสาวคุณไม่มีไข้ใช่ไหม คุณต้องการให้เรายอมรับความพ่ายแพ้ต่อนิกายถังต่อหน้าฝ่าบาทและคุณปู่หรือไม่ คนอื่นไม่ทราบที่มาของนิกายถังคุณปู่และคนอื่นๆจะทำได้อย่างไร อย่าบอกว่านิกายถังอาจไม่เลือกที่จะต่อสู้กับเราแบบเผชิญหน้าเป็นการดี ฮัวอีเฮาจะถูกปิดการใช้งานในอนาคตฉันมีศักดิ์ศรีอะไรในจักรวรรดิ พี่ชายเมืองหงเฉินต้องการพูดอย่างอื่นแต่เสี่ยวหงเฉินขัดจังหวะทันที เซี่ยวหงเฉินพูดด้วยสีหน้าจริงจังฉันรู้ว่าคุณฉลาดกว่าฉันในหลายๆกรณี แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณปู่ถึงขอให้ฉันเป็นกัปตันแทนคุณ เมืองหงเฉินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เซียวหงเฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึมในการแข่งขันเรากำลังต่อสู้เพื่อเกียรติยศ บางครั้งการมีเหตุผลมากเกินไปก็ไม่สวยงามเรายังต้องมีแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเราสามารถเอาชนะนิกายถังได้สำเร็จใน รอบนี้ไม่ต้องพูดอะไรถึงผลกระทบมหาศาลที่จะเกิดกับทั้งทีมไม่ว่ายังไงเราก็ยอมแพ้ไม่ได้ในรอบแรก เมืองหงเฉินถอนหายใจเบาๆและพูดว่าพี่ชายแน่นอนว่าฉันรู้ว่าการชนะรอบนี้ จะนำผลประโยชน์มาให้เรามากมายเพียงใดแต่ถ้าเราแพ้ หุบปากขี้อายก่อนสู้ถือเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับนักยุทธศาสตร์การทหาร เข้าใจไหมฉันตัดสินใจแล้วคุณดูเหมือนไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อย่าออกรอบแรกคุณจะ เป็นคนสุดท้ายที่จะเข้ารอบคัดออกในการแข่งขันประเภทบุคคลเราสามารถเลือกได้การแข่งขันของเรากับนิกายถังจะเสร็จสิ้นในการแข่งขันแบบทีมอย่างแน่นอน เมืองหงเฉินถอนหายใจเบาๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกสิ่งที่เสี่ยวหงเฉินพูดนั้นไม่ผิด ในบางช่วงเวลา ความเชื่อที่มั่นคงมีความสำคัญมากกว่าเหตุผล ในการแข่งขันที่แล้วความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าสถาบันสื่อหลายเคออย่างเห็นได้ชัด แต่สุดท้ายพวกเขาก็แพ้เกมในที่สุดหลังจากกลับมา พวกเขาก็สรุปเหตุผลของความพ่ายแพ้อย่างรอบคอบและในที่สุดก็สรุปเป็นคำว่าศรัทธา มันคือคำว่าต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งเจ็ดปีศาจในเวลานั้น เมื่อประกอบกับความแข็งแกร่งของมาเสี่ยวเทาและไต้เย่เหิงในที่สุดพวกเขา ก็เอาชนะทีมสถาบันสุริยันจันทราที่แข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด เซี่ยวหงเฉินใส่ใจกับความล้มเหลวนั้นมากในช่วงห้าปีที่ผ่านมา เขาฝึกฝนอย่างหนักเกือบทุกวันเพียงเพื่อล้างแค้นให้กับความอับอายในการแข่งขันครั้งใหม่นี้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียสละมากแค่ไหนมากไปกว่าเมืองหงเฉิน ดังนั้นในเวลานี้เธอจึงไม่สามารถโน้มน้าวใจพี่ชายของเธอได้อีกต่อไป จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเริ่มรวบรวมทีละน้อย พื้นที่พักผ่อนถัดจากเวทีการแข่งขันสำหรับการแข่งขันได้รับการซ่อมแซม ภายในเวลาเพียงสองวันมีเพียงบริเวณที่นั่ง วี ไอ พี เดิมเท่านั้นที่ยังคงอยู่ พื้นที่พักผ่อนได้รับการตกแต่งใหม่ และม้านั่งไม้แบบดั้งเดิมก็กลายเป็นโซฟานั่งสบาย ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงแปดทีมที่ต้องจัดให้อยู่ที่นี่ในเวลาเดียวกันทุกวันจะไม่มีความรู้สึกแออัดอีกต่อไป เมื่อเซี่ยวหงเฉินและเมืองหงเฉินนำผู้คนจากทีมไปยังสถานที่จัดการแข่งขัน พวกเขาก็เห็นทุกคนจากนิกายถังนั่งอยู่ในพื้นที่พักผ่อนทันที เป้ยเป้ยยังคงไม่อยู่ที่นั่นแต่สมาชิกอีกหกคนของเชรคเจ็ดปีศาจนั่งอยู่ตรงนั้น ฮัวอีเห้าหลับตาราวกับว่าเขากำลังพักจิตใจในขณะที่การแสดงออกของคนอื่นๆก็ดูสงบมากเช่นกัน ทันทีที่เขาเห็นพวกเขาแม้แต่เมืองหงเฉินก็สงสัยว่าเขาเดาผิดหรือเปล่า บางทีพวกเขาจะยอมแพ้อีกครั้งในรอบนี้จริงๆหรือ ในขณะนี้มีคนหนึ่งจากนิกายถังยืนขึ้นและเดินไปยังทีมสถาบันสุริยันจันทราด้วยก้าวยาวๆเสี่ยวหงเฉินหรี่ตาลงและหยุด เป็นสวีซานสือที่เดินเข้ามาหาเซี่ยวหงเฉินและเมิงหงเฉินไม่ได้เจอกันนานเลยสวัสดี กล้ามเนื้อใบหน้าของเซี่ยวหงเฉินกระตุกอย่างเห็นได้ชัด ไม่เจอกันนานเลยหรือช่วงนี้คุณตาบอดหรือเปล่า ใช่ไม่เจอกันนานเซี่ยวหงเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม สวีซานสือถอนหายใจและกล่าวว่าเวลาเปลี่ยนไปจริงๆฉันไม่คิดว่าวันนี้ห้าปีต่อมา เราจะได้พบกันอีกครั้งในการแข่งขันในรอบที่แล้ว เราจงใจยอมแพ้การแข่งขันเพื่อชื่นชมการทำงานหนักของคุณรอบนี้คุณก็อาจจะทำเช่นเดียวกัน เซี่ยวหงเฉินตะคอกอย่างเย็นชาเราไม่ใช่คนขี้ขลาดที่ไม่มีความทะเยอทะยาน การแสดงออกบนใบหน้าของสวีซานสือไม่เปลี่ยนแปลงและเขายังคงมีความเห็นอกเห็นใจ ผู้ที่เสียชีวิตครั้งสุดท้ายควรถูกฝังไว้ในหลุมศพเมื่อพวกเขากลับมา มาสักการะพวกเราเมื่อคุณมีเวลามันยากที่จะอดกลั้นระหว่างการแข่งขันเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆคุณเซี่ยวหงเฉินโกรธจัดและกำลังจะระเบิดสวีซานสือหันหลังกลับแล้วจากไป เมืองหงเฉินคว้าแขนพี่ชายของเธอแล้วพูดว่าอย่าหลงกลเขาแค่อยากทำให้คุณโกรธ เซี่ยวหงเฉินสงบลงอย่างรวดเร็วแต่ดวงตาของเขาเย็นชาและน่ากลัว แม้ว่าเขาจะไม่เตือนฉันฉันก็ไม่มีวันลืมความบาดหมางนองเลือดในการแข่งขันครั้งล่าสุด ในเวลานี้กลุ่มแรกของแปดทีมที่เข้าร่วมเมื่อเช้านี้มาถึงแล้ว และทีมสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็นั่งอยู่ข้างๆทีมนิกายถัง หวังชิวเอ๋ออยู่ห่างจากหัวอีเห้าไม่ถึงสามเมตรหัวอีเห้ายังคงหลับตา นั่งนิ่งอยู่บนรถเข็นราวกับว่าเขาหลับไป หวังชิวเอ๋อเห็นเขาเมื่อเขามาที่นี่ แต่เขาก็ไม่ได้หยุดมองเขา ความเย็นบนใบหน้าของเธอดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และแม้ว่าเธอจะอยู่ใกล้เธอเพียงเล็กน้อยแต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความเย็นในร่างกายของเธอ สวัสดีชิวเอ๋อหวังตงเอ๋อซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาข้างๆหัวอีเห้าทักทายหวังชิวเอ๋อ หวังชิวเอ๋อเพียงพยักหน้าให้เธอและไม่พูดอะไรในเวลานี้หวังตงเอ๋อสวมเสื้อผ้าของผู้ชาย ในขณะที่หวังชิวเอ๋อไม่ได้สวมผ้าคลุมหน้า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนอื่นจะจดจำรูปลักษณ์ที่เหมือนกันของพวกเขา ในบรรดาสมาชิกคนอื่นๆในทีมเช็คไต้หาปินก็มีสีหน้าเย็นชาเช่นกัน ดูเหมือนว่าเขาไม่ต่างจากหวังชิวเอเห็นได้ชัดว่าจูลู่และวูเฟิงเป็นศัตรูกับทุกคนในสำนักถัง เสี่ยฮวนเย่และหนิงเทียนมีใบหน้าที่ไม่แสดงออก ในทางกลับกันเฉาจินซวนและโจซื่อเฉินขยิบตาให้หวังตงเอ๋อและเซียวเซียวเป็นครั้งคราว พี่น้องหลานที่เป็นตัวสำรองกำลังยิ้มแย้ม บนโต๊ะหลักจี้จือผลักผู้สำเร็จราชการสวีเทียนหรันไปที่ที่นั่งหลัก ช่วยเขาจัดเสื้อผ้าให้ตรงและนั่งข้างเขาอย่างอ่อนโยน สวีเทียนหรันจับมือของเธอข้างหนึ่งแล้ววางลงบนขาของเขา และตบเบาๆออเรนจ์ยิ้มเล็กน้อย ดูเหมือนนกตัวน้อย รอบแรกของวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมสถาบันสุริยันจันทราและสำนักถังมันน่าสนใจมากสวีเทียนหรันกล่าวด้วยรอยยิ้ม จี้จือยิ้มและพูดว่าจริงเหรอแล้วทีมสถาบันสุริยันจันทราของเราจะชนะแน่นอน สวีเทียนหรันหันศีรษะและมองไปที่จิงหงเฉินซึ่งอยู่ไม่ไกลแล้วพูดว่า คุณคิดอย่างไรหัวหน้าหงเฉิน จิงหงเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่ามันยากที่จะพูด นี่เป็นเพียงการแข่งขันแบบพบกันหมด สำหรับทั้งสองฝ่ายแม้ว่าจะแพ้เกมนี้พวกเขาก็จะไม่ตกรอบ ยากที่จะบอกว่าทั้งสองฝ่ายจะใช้กำลังทั้งหมดหรือไม่ และถ้าพวกเขาออกใช้กำลังทั้งหมดผลลัพธ์ของเกมก็ยากพอๆกันสำหรับทีมที่มีจุดแข็งใกล้เคียงกัน การแข่งขันรอบน็อกเอาท์เดี่ยวเป็นเพียงกระบวนการที่ทำให้ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้อ่อนแอลง และเสริมความแข็งแกร่งให้กับโมเมนตัมและความได้เปรียบของตัวเอง สวีเทียนหรันยิ้มและพูดว่าอาจารย์หงเฉินไม่ได้จัดยุทธวิธีให้กับทีมสถาบันสุริยันจันทราของเราหรือ จิงหงเฉินยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าถ้าลูกอินทรีไม่บินออกเองปีกของพวกเขาก็จะนุ่มอยู่เสมอ ปล่อยให้พวกเขาทำเองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลานชายและหลานสาวของฉันได้ทุ่มเทไปมาก ของความพยายามเพียงเพื่อที่จะชนะในการแข่งขันครั้งนี้ จริงๆแล้วฉันกำลังตั้งตารอเกมนี้เพื่อที่จะเอาชนะคนเหล่านี้จากนิกายถัง แม้ว่าฉันจะไม่คาดหวังให้พวกเขาออกไปทั้งหมดในเวลานี้ก็ตาม